มดดำตอบให้ความรักครั้งใหม่โอ๋ภัคจีรา อุ๊ย ลุ้นเปิดตัวหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งม่ายสาวลูกหนึ่งที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่สำหรับพิธีกรสาวโอ๋ภัคจีรา ย้อนกลับในรายการตีท้ายครัว โอได้ถามหมอดูให้เปิดไพ่ว่าจะได้แต่งงานใหม่ไหม เปิดไพ่ออกมาหมออุ๋ยก็บอกว่าได้ แถมไพ่ยังบอกได้ว่าตอนนี้กำลัง in love หนุ่มผิวขาวอายุน้อย มีเกณฑ์วิวาห์ไม่เกินสองปีนี้ ยิ่งไปกว่านั้นหลายคนยังสังเกตเห็นหนุ่มปริศนาอยู่ข้างกายโอบ่อยๆ ทริปล่าสุดที่ไปกับแก๊งเพื่อนๆ หนุ่มคนนี้ก็ไปด้วย ล่าสุดมดดำเพื่อนสนิทได้ออกมาเปิดเผยว่า ก็อยากให้โอมีความรักใหม่ที่ดี ตรงๆรุ่นนี้แล้ว กรรชัยได้พูดเสริมขึ้นว่า บางทีสมมุติเขากำลังเริ่มที่จะคุยกัน เราไปบอกเออ ใช่ อย่างนี้ ถึงเวลาผู้ชายเขารู้สึกไม่ดี หรือโอก็รู้สึก แล้วเขาแยกกันไป มันก็รู้สึกไม่ดีกับเราด้วย ให้เขาได้ไปพูดคุยกันเอง อะไรกันเองดีกว่า หาบทสรุป ถ้าใช่เขาก็จะบอกเอง เอาเป็นว่างานนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ